วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Cooler Master ครับ Make it yours เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆ คนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist นะครับ และนี่คือวิดีโอข่าวประจำวันที่ 18 เมษายน 2567 ครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักเกมอินดี้ยอดเยี่ยมอย่าง Hades กันดีนะครับ มันเป็นเกมที่วางจำหน่ายแบบ Early Access ในปี 2018 ก่อนจะขายเวอร์ชันเต็มในปี 2020 ซึ่งสำหรับบางคนแล้วเนี่ย มันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเกมยอดเยี่ยมประจำปีนั้นเลยก็ยังได้ครับ ทีมสร้างอย่าง Supergiant Game เนี่ยมีการประกาศภาคต่ออย่าง Hades 2 มาแล้วตั้งแต่ปี 2022 แต่ก็ยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายออกมาครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของเกมก็คือในตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าไปขอสิทธิ์ในการเข้าร่วมเล่นเกม Hades 2 Technical Test ได้แล้ว ในตอนนี้เลยนะครับ ผ่านทางหน้า Steam Page ของตัวเกม ซึ่งทางทีมงานก็บอกว่ายังไม่แน่ใจว่าการ test ระบบนี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าน่าจะเกิน 1 สัปดาห์ แต่ไม่เกิน 1 เดือนครับ ซึ่งเนื้อหาของเกมในช่วง test ก็อาจจะมีน้อยสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันถูกตัดออกมาจากเกมเวอร์ชั่นที่จะวางจำหน่ายแบบ Early Access ส่วนเรื่องที่แฟนๆ อยากรู้มากที่สุดก็คงไม่พ้นวันวางจำหน่ายจริงๆ ครับ ทีมงานเองก็ยังไม่สามารถระบุวันที่แน่ชัดได้ เพราะก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะ test เกมนี้นานเท่าไหร่นะครับ แต่หลังจากที่เกมวางขายแล้วก็จะมีการอัปเดตคอนเทนต์เนื้อหาของตัวเกมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกมกลายเป็นเวอร์ชั่นเต็มนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนเกมนี้แล้วอยากจะทดลองสัมผัสเล่นเกมภาคใหม่ก่อนใคร ก็ไปยื่นขอสิทธิ์เข้าร่วมทดลองเล่นกันได้นะครับ
Ready to give in?
No, I was born for this.
You trifle with powers far beyond your comprehension.
ประเด็นข่าวต่อไปครับ หากคุณเสียค่าสมาชิกให้กับ PlayStation Plus และเป็นแฟนเกม Final Fantasy ก็โปรดฟังให้ดีนะครับ เพราะว่าตัวเกมจากซีรีส์ RPG ยอดนิยมนี้จะถูกถอดออกจากบริการ Subscription ของ PlayStation ในวันที่ 21 เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ถึง 7 เกมด้วยกัน โดยเกมภาคที่จะถูกถอดออกได้แก่ Final Fantasy 7 ภาค Original ครับ ภาค 8 Remaster ภาค 9 ภาค 10 และภาค 10-2 Remaster ภาค 12 ภาค 15 แล้วก็ World of Final Fantasy ถ้าใครยังไม่ได้เล่นก็รีบโหลดมาเล่นกันนะครับ พอพูดถึง Final เนี่ยก็เหมือนจะมีข่าวเกี่ยวกับ Final ออกมาเยอะเลยครับ ประเด็นแรกเลยก็คือดูเหมือนว่า Final Fantasy 7 Rebirth เนี่ยจะทำผลงานด้านยอดขายได้ไม่เป็นที่น่าพอใจครับ เพราะว่าในช่วงที่เกมวางจำหน่ายเนี่ยใช้เวลาเท่ากัน แต่ว่ามันขายได้แค่ครึ่งหนึ่งของ Final Fantasy 7 Remake เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตัวภาค 7 สร้างใหม่เนี่ยวางขายไปเมื่อปี 2020 และในตอนนั้นเนี่ยปล่อยออกมาแค่ 3 วัน 7 Remake ทำยอดชิปนะครับ ยอดส่งเกิน 3.5 ล้านชุดไปแล้ว ส่วนเหตุผลเบื้องหลังความเป็นไปได้นั้นก็มีหลายปัจจัยด้วยกันครับ เช่นว่า Final Fantasy 7 Remake เนี่ยวางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation 4 ซึ่งณวันที่มันวางขายเนี่ยมี PlayStation 4 อยู่ในตลาด 100 ล้านเครื่องทั่วโลกครับ ในขณะที่ Final Fantasy VII Rebirth เนี่ยวางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation 5 เท่านั้น ซึ่งเพิ่งจะมียอดขายอยู่ทั้งโลกเนี่ย 50 ล้านเครื่องหน่อยๆ เท่านั้นเองครับ ด้วยจำนวนฐานผู้ใช้งานเครื่องที่ไม่เท่ากัน ก็เป็นไปได้ว่ามันจึงทำให้เกมเนี่ยมียอดขายที่น้อยกว่าแย่กว่าครับ รวมไปถึงเหตุผลส่วนตัวด้านอื่นด้วย เช่น คนบางคนอาจจะรอว่าให้มันออก 3 ภาค ครบครบจบจบค่อยซื้อมาเล่นทีเดียว อะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งถ้าเหตุผลของคุณเป็นเช่นนั้นนะครับ ทางทีมงาน Square Enix เนี่ย โดยคนรับผิดชอบโปรเจกต์อย่างคุณเทสึยะโนมูระก็ออกมาอัปเดตข่าวคราวว่าเนื้อเรื่องส่วนสุดท้ายของ Final Fantasy VII นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว และกำลังจะเข้าสู่กระบวนการพากย์เสียงเร็วๆนี้ และตัวเกมในภาคที่ 3 นั้น ก็น่าจะใช้เวลาในการสร้างใกล้เคียงกันกับการสร้างภาค Rebirth ซึ่งก็อยู่ที่ราวๆ 3 ปีครับ หากเป็นเช่นนั้นจริงๆนะนั่นหมายความว่า Final Fantasy 7 ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะถูกวางจำหน่ายในช่วงปี 2027 ซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงมากครับ เพราะว่ามันจะเป็นจังหวะของการเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของ Final Fantasy 7 ตัว Original ซึ่งวางขายในปี 1997 นั่นเองครับ โอ้โห ฟังดูแล้วรู้สึกว่าตัวเองแก่เหลือเกินนะที่ผ่านยุคสมัยมามากมายขนาดนี้นะครับ ประเด็นข่าวต่อมาของ Final Fantasy ครับ ก็คือผู้กำกับ DLC ของ Final Fantasy ภาค 16 คุณทาเคโอะ คุจิระโอกะ ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Push Square ครับว่าทาง Square Enix เนี่ยนำเอาระบบแอคชั่นเข้ามาใส่ในเกม Final Fantasy มากขึ้นก็เพราะว่าพวกเขาต้องการจับตลาดกลุ่มเกมเมอร์ที่มีอายุน้อยลง แล้วก็สร้างฐานลูกค้าที่กว้างขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้เล่น Final Fantasy มักจะมีอายุค่อนข้างจะเยอะ แต่จากผลการสำรวจล่าสุดเนี่ยกลุ่มผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ให้ความสนใจและเล่น Final Fantasy 16 มากขึ้น ซึ่งมันก็ตอบโจทย์และตรงกับเป้าหมายที่ทางค่ายตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกครับ แต่เป้าหมายใหญ่ที่สุดที่แท้จริงของพวกเขาก็คือ การทำให้คนทุกกลุ่มทุกย่านอายุ มีความสนใจที่จะเล่น Final Fantasy ภาคใหม่ ทุกครั้งที่มันมีการประกาศออกมามากกว่าครับ อย่างไรก็ตามเขายังได้ระบุต่อไปว่า ถึงแม้ว่าสถิติจะเป็นแบบนั้นก็ตามนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Final Fantasy ทุกภาคหลังจากนี้จะทำเหมือนกับภาค 16 ทั้งหมด แต่มันเป็นเพียงแค่ปัจจัยที่จะช่วยเพิ่มโอกาสและความเป็นไปได้ ให้กับการพัฒนาเกมภาคต่อๆไปมากกว่า และสำหรับใครที่เป็นแฟน Final Fantasy 16 ก็อย่าลืมครับ วันที่ 18 นี้นะครับ DLC ตัวที่ 2 ของเกม ชื่อว่า The Rising Tide จะวางจำหน่ายแล้ว อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกัน และใครที่รอเกม Final Fantasy 16 เวอร์ชัน PC ก็คาดหมายได้ว่าจะมีการวางจำหน่ายในช่วงปีหน้าครับ สำหรับข่าวสารวงการเกมไทยประจำวันนี้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาผมพบว่ามีคอนเทนต์หลากหลายครับ เกี่ยวกับการพัฒนาเกมเกิดขึ้นมากมาย ออกมาในรูปแบบทั้งพอดแคสต์บ้าง บทความบ้างนะครับ แล้วก็ทำโดยคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเกมจริง ๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยสนใจอยากจะเอามานำเสนอทุกท่านให้ได้ชมกันครับ รายการแรกแน่นอนก็ต้องขอเปิดหัวโดย The Level Up Show ครับ เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนโดยหลักสูตร DDCT ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็เป็นซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ พอดแคสต์นี้มีเนื้อหามุ่งเน้นไปที่ด้านการศึกษา แล้วก็บอกเล่าประสบการณ์ครับสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้วิชาหรือว่าแนวทางการศึกษาเข้าสู่อุตสาหกรรมเกมในฐานะนักพัฒนาเกม ผมทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับทีมงานอีกหลายท่านนะครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญที่อลังการมากตั้งแต่ซีซั่นแรกนะ รวมพลเอาคนทำเกมค่ายเล็กใหญ่ทั่วฟ้าเมืองไทยมาเต็มไปหมด หรือแม้แต่นายอาร์มเองก็ยังเคยมาเยือนรายการแล้วด้วย ใครสนใจก็ไม่ควรพลาดครับ ส่วนอีกรายการหนึ่งที่จะนำมาแนะนำในวันนี้มีชื่อว่า Catch Up with Art People ครับ ชื่อพอดแคสต์ก็ตรงตัวมากเลย มันเป็นการพบปะพูดคุยกันของคนทำงานสาย artist ในประเทศไทย ซึ่งก็ไม่ได้มีเนื้อหาจำกัดอยู่แค่เฉพาะด้าน art เท่านั้นนะครับ แต่ยังพูดถึงการทำงานร่วมกับฝ่ายอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าคนอื่นที่เขารับงานต่อจากเราหรือส่งต่องานให้เรามานะครับ ถือว่าเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์จริง ซึ่งมีค่ามากๆสำหรับใครที่อยากจะเก็บเกี่ยวความรู้แบบการลงสนามทำงานจริงๆนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ของทั้ง 2 รายการเอาไว้ใต้วิดีโอครับ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนไปฟังกันนะครับ แล้วก็ประเด็นข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้เนี่ยช่วงประมาณสักเดือนที่แล้วครับ มีข่าวหลุดเกี่ยวกับสเปคเครื่องของ PlayStation 5 Pro ออกมา โดยจะมียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งชื่อ Moore's Law is Dead ครับ เป็นช่องที่นำเอารายละเอียดของเครื่อง ซึ่งดูเหมือนจะหลุดออกมาจากเอกสารภายในของ Sony มีการระบุว่าสเปคของเครื่อง PlayStation 5 Pro นั้นเป็นอย่างไร แถมยังมีการยืนยันออกมาจากหลายฝ่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวใหญ่อย่าง IGN หรือว่า Developer ที่เคยมีโอกาสได้สัมผัสกับเจ้าตัว Dev Kit มาแล้วเนี่ย ก็แอบมากระซิบกันว่า เฮ้ย มันน่าจะของจริงแล้วล่ะ ซึ่งในตอนนั้นน่ะโลกอินเทอร์เน็ตก็ตีข่าวกันพอสมควรครับ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นการ confirm ยืนยันว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่เท่าไหร่ประการใดนะครับ จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับ ทางสำนักข่าวอย่าง The Verge ก็ได้ไปสังเกตว่าเจ้าวิดีโอต้นเรื่องดังกล่าวเนี่ยที่ออกมาจากช่อง Moore's Law is Dead หายสาบสูญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะดูเหมือนว่า Sony จะเป็นคนสั่ง Copyright Strike ตัววิดีโอครับ พอมันเกิดพฤติการแบบนี้เนี่ยจากที่คนไม่แน่ใจว่ามันจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยเราก็ดูเหมือนจะเทกันไปทางน่าจะจริงซะแล้วล่ะครับ ถ้าจะย้อนดูรายละเอียดข่าวหลุดในตอนนั้นสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือ PlayStation 5 Pro เนี่ยจะมี CPU ตัวเดียวกับ PlayStation 5 ธรรมดา แต่ว่าถูกปรับแต่งให้มี High Frequency Mode ซึ่งจะเพิ่มกำลัง CPU 10%ให้วิ่งที่ 3.85 GHz แต่ว่าจะลดประสิทธิภาพของ GPU ลงประมาณ 1% GPU ของ PlayStation 5 Pro จะมีกำลังอยู่ที่ 33.5 teraflop สูงขึ้นจากตัวธรรมดาที่มี 10.28 teraflop แต่ก็ไม่ได้แปลว่ากำลังของเครื่องจะแรงกว่าเดิม 3 เท่านะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนโครงสร้าง Architect ของชิป AMD ทำให้การเปรียบเทียบกันตรงๆนั้นอาจจะทำไม่ได้ แต่จากเอกสารก็มีการระบุมาว่าตัวเครื่องน่าจะ render เร็วกว่าเดิม 45%สามารถแสดงผล Ray Tracing ได้ดีกว่าเดิม 2-3 เท่า มีเทคโนโลยี PSSR Upscale ภาพครับ รองรับความละเอียดภาพ 8K ได้ในอนาคต แล้วก็มีการใช้ AI และ Machine Learning ในการช่วยเร่ง Performance ของเครื่องด้วยสำหรับเรื่องวันวางจำหน่ายเนี่ยหลายฝ่ายฟันธงกันว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปี 2024 ครับ ซึ่งถ้าเป็นจริงเช่นนั้น เราก็น่าจะเข้าใกล้ช่วงเปิดตัวตัวเครื่องกันแล้ว ในช่วงกลางปีหรือว่าซัมเมอร์นี้นะครับ ใครที่รอเจ้าเครื่องรุ่นนี้อยู่ก็ขอให้จับตาดูอย่างใกล้ชิดก็แล้วกันครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวประจำวันที่ 18 เมษายน 2567 วันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ